ทำไมล่ะพี่เตี้ยม โอ้วางมวยกันเหรอกับพี่ถุงเงิน เออเออเออวันนี้มวยรุ่นใหญ่ครับ รุ่นเล็กจบไปแล้ว อันนี้รุ่นใหญ่ครับ ไฟนี้ดุเดือด โอ้โอ้โอ้ไอ้หนอน โอ้โอ้โอ้ เอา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 ถ้วยน้ำคว่ำกลัวแล้ว อ๋ออีเตียม ถ้วยน้ำคว่ำระเนระนาดทีนี้ เอ้ย เอาดูใครทีนี้ดูเด็กดำดีกว่าเนาะ มวยคู่นู้นไปแล้ว เอาดูเด็กดำก็ได้เนาะ ไหนเด็กดำ อ้าวนี่เด็กหญิงกฐินค่ะ ไหนกฐิน ดำ อีเด็กดำดำเป็นยังไงลูกใบบุญ ฮะใบบุญ อ้ายโอ้ยไหนไปโอ้ เห็นแต่หน้าดำดำนั้น เอ้า เห็นแต่หน้าดำดำนั้น ฮะ เริ่มจะออกแววที่จะโซนที่จะเล่นกับเพื่อนแล้วค่ะ อะไรอีกล่ะกฐินฮะ กฐิน เดินกันขวักไขว่ <laughs>